สวัสดีครับ อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต แปด จี เลขชีวิตดี แปด อย่างในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ซึ่งก็ยังอยู่ในปีขานอยู่นะครับ วันนี้นะครับก็คือเป็นวันอังคารที่เกิดจากแรงลมและก็แรงรักนั่นเอง อาจารย์เจมส์ขอเปิดรหัสเลขชีวิตในวันนี้นั่นก็คือเลขรหัสชีวิตรักจริงใจเงินไหลเข้า รัวๆนะครับ รักจริงใจเงินไหลเข้ารัวๆในวันนี้นะครับ ผู้ที่เกิดนักกษัตริย์ไหนที่จะรักจริงใจเงินไหลเข้ารัวๆนักกษัตริย์แรกครับ นักกษัตริย์แรกนั้นนะครับก็คือเป็นปีนักกษัตริย์ของคนเกิดปี จอครับ คนเกิดปีจอวันนี้คุณเตรียมตัวได้เลยนะครับ ว่าคุณได้ความรักที่จริงใจอย่างแน่นอนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นวันเดียวคือวันที่ ยี่สิบสอง แล้วเลขตรงกันทั้งหมดเลย วันนี้นะครับคุณได้รักจริงใจเงินไหลเข้ารัวๆมาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับณชาลิติสิทธิลาภานะครับ และก็พญานาคเก้าเสียนสามพิภพเหนี่ยวนำสิ่งสิ่งนั้นให้กับคุณได้เห็นผลทันที เกิดได้ดั่งใจทันใจปรารถนานะครับ แล้วก็ปีนักกษัตริย์ถัดมานะครับ นั่นก็คือผู้ที่เกิดปีเถาะครับ ผู้ที่เกิดปีเถาะเตรียมได้เลยนะครับ คุณได้รักจริงใจเงินไหลเข้ารัวๆอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ทุกอย่างราบรื่น ทุกอย่างลงตัว ทุกอย่างเข้าใจ ทุกอย่างจะอยู่ด้วยกันได้นั้นก็คือเกิดจากความที่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน และเราเข้าใจตัวของเราเองนะครับ แล้วพอเราเข้าใจของตัวของเราเอง พลังต่างๆ ตัวเลขรหัสชีวิตของวันนี้นะครับ ก็จะพรั่งพรูและก็เป็นพลังให้กับคุณนะครับ ในวันนี้คนปีเถาะเตรียมรับทันทีครับ และก็ปีถัดมานะครับ ที่คุณจะได้รักจริงใจเงินไหลเข้ารัวๆปีถัดมานะครับ นั่นก็คือคนที่เกิดปีมะโรงครับ คนที่เกิดปีมะโรงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ วันอังคารนี้นะครับ คุณได้เห็นคนที่รักจริงใจเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนครับณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภนะครับ คนปีมะโรงก็คือพญานาคเก้าเศียรสามพิภพที่จะเหนี่ยวนำรั้งดึงคุณทุกอย่าง เพื่อที่จะให้คุณได้สิ่งนั้นที่เกิดขึ้นทันที แล้วก็เห็นผลทันตานะครับ แล้วก็ปีนักกษัตริย์ถัดมาครับ นั่นก็คือคนเกิดปีมะแมครับ คนเกิดปีมะแมนะครับ เป็นปีที่ได้รับโชค คือรักจริงใจโดยเฉพาะตัวของเราเอง แล้วเงินไหลเข้า รัวๆนะครับคุณจริงใจในการงานนะครับคุณจริงใจในเรื่องของความรักแล้วก็คนที่จริงใจกับคุณก็จะรักคุณกลับสะท้อนตอบเข้ามาอย่างเช่นเดียวกันนะครับนชาลิติสิทธิลาภาเป็นสิ่งที่อิทธิโชคที่อิทธิลาภแล้วก็อิทธิแห่งความเมตตาที่จะเหนียวดึงสิ่งสิ่งนั้นให้กับคนที่เกิดปีมะแม่ให้เห็นผลทันทีแล้วก็เกิดได้ดั่งใจปรารถนาทันใดนั่นเองนะครับวันนี้นะครับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต แปด จี เลขชีวิตดี แปด อย่างการให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต แปด จี ครับ